เจริญพรคุณโยมผู้มีบุญทุกท่านนะ อันนี้หลวงพี่มีเรื่องราวดีๆมาฝากคือ อ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบวชพระ คือมีอยู่ว่าการบวชพระเนี่ย ทำไมมีความสำคัญกับพระพุทธศาสนามาก พระพุทธเจ้านะครับ อันดับแรกที่ท่านได้ตรัสรู้แล้วแล้วก็ได้ตรวจดูธรรมะภายในของพระพุทธองค์เอง หลังจากนั้นแล้วนะท่านก็ได้ เสด็จไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เสด็จไปหาใครเสด็จไปหาห้าคนคือ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าผู้ที่เคยเลี้ยงดูอุปถากท่านขณะท่าน ได้เข้าไปเรียนตามสำนักต่างๆได้บำเพ็ญเพียรบำเพ็ญทุกขกิริยา ห้าคนนี้นะ ก็ได้ หนีจากพระพุทธเจ้าขณะที่ได้ละ การบำเพ็ญทุกขกิริยาหันมาบำเพ็ญตามทางสายกลาง เมื่อไปเจอนะเมื่อเจอพระพุทธองค์เสด็จไปนะ ไม่น่าเชื่อนะ ด้วยอำนาจแห่งพุทธานุภาพ สิ่งที่เตรียมกันไว้ ก็คือว่าจะไม่ต้อนรับจะไม่รับบาตร จะไม่เตรียมอะไรให้เลย หลังจากนั้นเนี่ย ก็ เข้าไป ต้อนรับพระพุทธองค์ด้วยดีทุกอย่างพร้อม เมื่อพร้อมแล้วก็ได้พนมมือไหว้พระพุทธองค์ น้อมรับฟังพุทธองค์เห็นไหม ถึงบอกว่านะครับ อันดับแรกที่พระพุทธองค์เสด็จมาเนี่ย ก็มาโปรดปัญจวัคคีย์เพื่ออะไร เพื่อที่จะได้มีพระสงฆ์ขึ้นในพระพุทธศาสนาองค์แรก หลังจากนั้นเป็นต้นมา ก็กลายมาเป็นวันอะไรเอ่ยรู้ไหม คือวันอาสาฬหบูชาของพวกเรา เป็นวันที่ครบพระรัตนตรัยในวันนั้นเอง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ กอบกู้พระพุทธศาสนาขึ้นมาใหม่ นะได้บังเกิดมีพระรัตนตรัยครบองค์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทำให้เราเห็นว่าการบวชพระมีความสำคัญกับพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากนะ แม้กระทั่งพุทธองค์เองยังให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การบวชพระเนี่ย เราต้องมาทราบอานิสงส์กันว่าได้บุญอย่างไรถึงมีความสำคัญมากนะ บุญที่เราบวชพระ คุณพ่อคุณแม่นี่นะ ได้อานิสงส์ ตั้ง เท่าไหร่รู้ไหม สามสิบสองกัป จากครึ่งหนึ่งของพระลูกชายก็คือหกสิบสี่กัปพระลูกชายได้ครับ แล้วคนที่ชักชวนมาบวชหรือว่าคนอนุโมทนาบุญเนี่ยจะได้เท่าไหร่รู้ไหมครับ ได้ครึ่งหนึ่งของคุณพ่อคุณแม่ ก็คือสิบหกกัปนะครับ กัปหนึ่งนานขนาดไหน กัปหนึ่งนานมากคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ได้บุญเยอะมากนะครับ แล้วก็มีเรื่อง case study นะที่อ่า อ่าเป็นคุณพ่อของหลวงพี่เองนี่แหละครับเป็นโยมพ่อนะท่านอุบัติเหตุนะครับโอ้ย ตอนนั้นนี่เป็นเป็นโยมเศร้ามากเลยยังไม่รู้ว่าความสุขของ เพศพระนี่เป็นยังไง ผู้เป็นน้องของพ่อก็ได้ไปบนกับพระที่วัดไว้ว่าถ้าพ่อหายถ้าพี่ชายหายเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่ชายมาบวชนะครับ เมื่อได้ บนไว้อย่างนี้แล้วหลังจากนั้นคุณพ่อของหลวงพี่เนี่ยก็ดีขึ้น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 จนไม่น่าเชื่อครับดีขึ้นจนไม่น่าเชื่อเลยเพราะว่า สมองของ โยมพ่อ ของหลวงพี่เนี่ยยุบไปหนึ่งข้างนะครับยุบไปเลยนะ มือคือว่าสมองเนี่ยกระทบกับพื้นตอนรถรถเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ก็ทำให้เลือดคั่งในสมองแล้วครับแล้วก็ต้องสมองส่วนนั้นก็ช้ำไปเลยก็ต้องนำออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าบุญบวชแค่กล่าวไว้ว่าเราจะ บวช นะครับบวชให้กับพระพุทธศาสนาเนี่ย ยังสามารถทำให้พ่อหลวงพี่ดีขึ้นดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้นะดังนั้น บุญที่เห็นทันตาเลยคือบุญบวช ทำให้หลวงพี่ได้มีความภาคภูมิใจว่า หลวงพี่ได้มาบวชในพุทธศาสนาเนี่ย เพื่อที่จะได้ทำให้ชีวิตเรายาวขึ้นนะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้อายุยืนขึ้นนะครับก็ฝากไว้ ว่าเรื่อง ที่ทำให้เรามีอายุยืนก็คือการบวชนะในทางหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ให้คุณโยมนะมีอายุยืนมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ